Ateez Vlog หนึ่งวัน ภูมิใจเสนอวันนี้ว่าไง สวัสดีครับ ผมยอซัง Ateez นะครับ ครับวิดีโอ vlog หนึ่งวันของพี่ยอซัง Ateez ภาคสาม โย ว่าไงเอนตินี่ ผมยอซัง ตอนนี้ผมมาเที่ยวที่ ซาอุ ขออภัยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เกิดปัญหาในการจัดห้องเล็กน้อยนะครับ เปิดห้องยากนิดนึงนะฮะ ผมเพิ่งแต่งหน้าเสร็จ ก็ขอใช้โอกาสตอนมาเที่ยวซาอุนี้ ถ่ายวิดีโอ vlog ตอนที่สามไปด้วยเลยละกัน วู้ นี่นี่ตอนที่ผมลงเครื่องที่ซาอุมานะ เจอแฟนคลับเอนตินี่กันเพียบเลย คือขอบคุณมาก เออซึ่งวันนี้พวกเรามีงาน เคคอนที่ซาอุนะครับ สำหรับแฟนๆเอนตินี่ที่จะมาตามดูพวกเราในวันนี้นะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาละ ไว้เจอกันที่งาน เคคอนนะครับ บ๊ายบาย อยู่บนรถแล้ว ไอมินกีอยู่ข้างผม <laughs> อากาศอย่างดีเลยว่ะ เหมาะกับการไปเคคอนที่ซาอุมาก อยากเจอเอนตินี่แล้ว ไว้เจอกันนะ ไง
สวัสดีพี่ยอซังพี่เข้า vlog ผมด้วย
โอ้ ว่าไง พี่ซานกำลังถ่าย vlog อยู่ข้างหลัง อ้าวหวัสดีพี่
ว่าไง
พี่ซานถ่าย vlog เหมือนกันเลยเหรอครับ
ใช่
พี่ด้วยเหรอ
ค่ะ ฉันและยอซัง vlog ค่ะ
เวลา vlog ต้อง
กินกินเลกินเลใช่กินเลอ๋อยุนโฮ
ต้องกินกินเลกินเล พี่ยุนโฮก็ถ่าย vlog เช่นกัน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ฮะ
รู้จักยอซังทีวีไหมนี่นะครับ
ฮะครับครับ
ช่องใหม่ของผมนะครับ ทีวีช่องใหม่ครับ โทรศัพท์ทีวีช่องใหม่ฮะ
เอานี่ผมออกทีวีแล้วเนี่ยโอ้ยินดีด้วย
ใช่ครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
วิดีโอ vlog ของยุนโฮ
เอ้ยทุกคนน่ารักน่าชังจังเลย
นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องถือกล้องตลอดแล้วมารวมกันที่นี่ยังไงล่ะครับ นายมีอะไรอยากจะบอกไหม
ชอบสไตล์การแต่งตัววันนี้
โอ้ว้าว ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยล่ะครับพี่ยุนโฮ
จ้า
นี่นี่นี่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะ เฮ้ยถ่ายอะไรมั่วซั่วไปหมดกินเลยดีกว่า
ครับ ขออนุญาตไปซ้อมเต้นนะครับ เพลงกอริลล่าสมจริงครับ เดี๋ยวไปเต้นก่อนนะครับ บ๊ายบาย คัดยัง
คัด โอเค ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
โอเคครับ
บ๊ายบา
see you see you see you
ย บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอนตินี่ ผมยอซังเองนะ ยุนโฮ นายกำลังถ่ายวิดีโอ vlog อยู่เหรอ
เออกำลังถ่ายโยทำไมทุกคนต้องมากวนตอนฉันถ่ายด้วย
พอดีว่าผมเพิ่งกลับจากพรมแดง มีเอนตินี่หลายๆคนมารอต้อนรับพวกเราจริงไหมยุนโฮ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ เราอยู่สถานการณ์เดียวกันแล้ว
ยอซัง ถ่าย vlog ใช่เปล่า
เออ
ขอคำคมเด็ดๆสักสามคำสำหรับ vlog ในวันนี้
เออ ถึงหัวใจอ่อนแอแต่ตับเราแข็งนะ
เจ๋งว่ะ
มหัศจรรย์
ใช่
ฮะ นี่เงินหรือไฟอ่ะทำไมช็อตบ่อยจัง
อย่างจับ
กลางคืนอย่างห้าวตอนเช้าอย่างง่วง เฮ้ย โย
คำคมนายโคตรเสี่ยว
รับชมคลิปเต็มได้ที่ยุนโฮทีวี เฮ้ยทุกคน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 ดูนั่นสิ นั่นพี่ซองฮวาครับ เขาทำสายตาเหมือนนกเหยี่ยว อันแหลมคม
โอเค
โอ้โหย
Are you ready?
ปาพี่ไปกันเถอะ
อ่า
หัวเราะอะไรกันน่ะ ถึงหน้าไม่หวานแต่ก็เสียงเบาหวาน
เฮ้ยวันนี้ที่พรมแดงน่ะมันสุดยอดเลยนะเอนตินี่จริงๆนะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคือแค่ได้ยินเสียงเชียร์ของเอนตินี่ก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีก็เป็นกำลังใจมากๆรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยละขอบคุณมากๆนะทุกๆคนที่มาคอยเชียร์และวันนี้บนเวทีผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับขอทุกคนเอ่อคอยดูจับตาดูผมให้ดีนะ
พี่มินกีจะใส่แว่นกันแดดด้วยนะเว้ยอืม spoil หน่อยสิเพื่อน
ท็อปเจริญ
ว้ายแขก วี ไอ พี ของหนูเลยพี่ เราสองคนเป็นพระรองครับต้องให้วิดีโอ log ยอซังเป็นพระเอกครับโอ้โหแว่นดำรำไทย
เฮ้เฮ้วัดเสมียนอะไรวัดเสมียนอยู่ที่ไหนอะไรอะไรอะไรเป็นไงมารู้จักผมไม่รู้จักคุณเฮ้ยใครวะเนี่ยพี่มินกีนั่งอยู่นี่เฮ้ยใครวะเฮ้ยมินกีมีสองคน
โอ้โหถ้าปลอมขนาดนี้ฆ่าให้ตายไปเลยดีกว่าเฮ้ยไอ้มินกีตัวปลอมมองทางนี้หน่อยเว้ย
สมมุติถ้าจบงานเคคอนนี้ไปแล้วล่ะก็เนื่องจากเราเป็นทีมรอบชิงชนะเลิศพวกเราจะทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับแฟนๆทุกท่านที่มาร่วมงานกับพวกเราในงานเคคอนนี้นะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับ พวกเราทีมงานทุกคนและ ateez ทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่เลยครับผมขอชื่นชมนะครับ เอาจริงสิวันนี้ผมต้องไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวยังไงจะมาเปิด vlog อีกทีนะครับขอบคุณเอาละผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนก็แล้วกันนะครับบ๊ายบาย โยโย่ ตอนนี้พี่ยุนโฮนั่งถ่าย vlog อยู่ข้างๆผมเออ ก็เลยหยิบกล้องมาด้วยนะครับนี่ เออคือเมื่อวานนี้ หลังจากงานเคคอนจบเออคือทีแรกว่าจะวางแผนปิดกล้อง กลายเป็นว่าผมเผลอหลับเฉย ตอนนี้ว่าจะเดินทางบินกลับเกาหลีสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้พวกเรามาแสดงโชว์ที่ต่างประเทศเยอะมากเลยและผมมีความสุขทุกครั้งสนุกทุกครั้งที่ได้แสดงโชว์แบบนี้นะครับ ในทุกๆเวทีผมได้ใกล้ชิดกับเอนตินี่แค่นี้ผมก็รู้สึกแบบ แบบว่า เราเต็มที่ให้แฟนๆได้มีความสุขก็พอแล้วครับ และเมื่อผมบินกลับไปยังประเทศเกาหลียังคงมีอะไรให้เราทำอีกเพียบเลย ไว้เจอกันนะ จะอัพคลิปนี้เมื่อไหร่เหรอ ยังไม่แน่ใจเลยอะนะ ตอนกินน่ะไม่เคยคิดพอกางเกงฟิตก็ดันมาทำหน้าเศร้า สิ้นเดือนตุลาคมตามพี่หมอปลายคำทำนายมีคอนเสิร์ตด้วยนะบ๊ายบายไปก่อนนะ ลู ฮัลโหล สวัสดี วันนี้เราจะมาวิดีโอคอลกับเอนตินี่กันครับ ผมจะออกไปหาเอนตินี่แบบมันสุดเหวี่ยงกันเลยนะครับบ๊ายบายเจอกัน ไงทุกคน ผมอยู่ที่งานเอ่อ Fact Music Award มาแต่งหน้ากันแต่เช้าเลย หลายๆคนก็มาซ้อมให้ออกมาดี ตั้งใจมาก ตอนนี้เหมือนคนอื่นๆก็จะเริ่มทำผมกันแล้วนะครับ เออผมไม่รู้หรอกว่าคืนนี้จะได้รางวัลอะไร แต่ผมค่อนข้างกังวลมาก คนมันตื่นเต้น ถ้าได้รางวัลมา ผมจะมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเห็นกันนะครับ โอเค อืม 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 เรากำลังเตรียมตัวสำหรับงาน The Fact กันนะครับ ผมเปลี่ยนไปชุดนี้เพราะว่าจะแสดงแล้ว สู้ๆครับ ดูสวยมาก เลยใช่ไหม อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ก็ก็จะแสดงแล้วล่ะครับ และผมคนนี้จะออกไปแสดงโชว์ทันทีเลยล่ะครับ ไป โอ้ดูสิอ่ารางวัลศิลปินแห่งปี ateez อ่าเอาละวันนี้เราก็ได้คว้ารางวัลศิลปินแห่งปีมาแล้ว จริงๆต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ จริงนะพูดตรงๆเลย วันนี้ไม่มีแววจะได้อะไรด้วยซ้ำไป ผมไม่รู้เลยว่าวันนี้จะได้อะไร แต่มันก็เกินคาดเกินคาดเดาจริงๆ เราก็แค่วางแผนไว้ แต่มันผมได้รับรางวัลศิลปินแห่งปี ปีปีโป้สละอีปีโป้มันยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเราเลยล่ะครับ ก็เออขอขอบคุณเอนตินี่ทุกๆคนมากเลยล่ะครับ ขอขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันโปเตโต้ผมจะรักษามาตรฐานของวง ateez และการเต้นของผมต่อไปนะครับ
ทำได้ไงทำได้ไง
นั่นสิทำไงวะ
อุ้ยคนน่ารักไอคนน่ารัก
มันดีที่สุดแล้วล่ะพี่ยอซังAteez ขอกลอนสามคำให้ The Fact หน่อยสิเพื่อน แค่สาม
เออพุงใหญ่มากกินไม่หยุด เพราะอาหารอร่อย และไม่มีหรอกคำบรรยายอะนะ มีแต่เอ่อ ไอ ดี ไลน์เอาป้า
ว้ายตายไว้กรีดว้าย
เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น สวัสดีเอนตินี่ ผมพูดแบบนี้ไปกี่รอบแล้วนะ เย้ ดูนี่ อยู่ดีๆก็ได้สองรางวัล คุณดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้ ตรงนี้ เราเพิ่งได้รางวัล The Best Performer Award เชียวนะอู้หูยผมได้สองรางวัลเลยเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะ เออ จริงๆแล้วการที่เราได้รับรางวัลทั้งสองแบบนี้มันสื่อถึงความพยายามของเราขอบคุณมากๆนะครับ ความพยายามที่เรามีในวันนี้ ความทรงจำความทุ่มเทของเราที่เราทำไปวันนี้จะอยู่ในรางวัลใบนี้ มันเป็นการทำให้เรานึกถึงอดีต เตือนสติเราอยู่เสมอ รางวัลนี้เป็นสิ่งที่มีค่า มีความหมายมากที่สุดสำหรับผม และวง ateez Fighting เออไม่มีอะไรครับ แค่อยากจะมาขอบคุณเอนตินี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่อยากจะพูดอีกครั้งเดียวว่าเออ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับพอแล้วครับพอก็มีโอกาสได้ทำวิดีโอ log ตอนที่มาเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะสนุกไหมหรือว่าไม่ที่ผมได้บันทึกตรงนี้ลงไป ขอบคุณที่ชอบนะครับ ที่คอยรับชม วันนี้ขอตัวปิดอย่างเป็นทางการครับบาย
บ๊ายบายครับ กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ